สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับนะคะมะม่วงดิบนะคะ ว่ามีสรรพคุณอย่างไรนะคะมะม่วงดิบนี่นะคะ ที่เราเห็นนะคะ อันนี้เราก็แช่ไว้ออกจากตู้เย็นนะคะก็จะมีเนื้อเย็นนะ คะมะม่วงดิบนะคะ ว่าคุณประโยชน์ของมะม่วงดิบเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะมะม่วงดิบนะคะ มันมีคุณประโยชน์นะคะ คือ มีทั้งรสหวานมาและเปรี้ยวจี๊ดด้วยนี้นะคะ ด้วยเหตุนี้เองค่ะ ถึงทำให้มะม่วงเต็มไปด้วยวิตามิน มีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยให้ผิวพรรณนะคะ เปล่งปลั่งสดใส ช่วยป้องกันนะคะ ช่วยป้องกันเลือดออกตามไรฟัน และแก้อาการร้อนในกระหายน้ำได้ดีนะคะ ก็คุณประโยชน์ของเขานะทั้งหมดนะ เราจะพูดคร่าวๆออกมานะคะสรรพคุณของเขานะคะ มีประมาณ 34 ข้อนะคะ 34 ข้อเดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างมานะคะ ค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ที่มันเป็นคุณประโยชน์นะคะ ของมะม่วงดิบนะคะเราก็จะพูดไปนะ ค่ะมะม่วงดิบนะคะ มันมีคุณประโยชน์มากมายนะคะสรรพคุณของเขาหนึ่งนะคะ มะม่วงดิบนะคะ เป็นผลไม้นะคะ รับประทานดิบนะคะ ด้วยน้ำปลาหวานอะไรเนี่ยนะคะ ทำให้ร่างกายสดชื่นมีชีวิตชีวานะคะมะม่วงดิบนะคะ เวลาเราทานแล้วก็รู้สึกว่าเรามีชีวิตชีวาใช่ไหมมันเป็นมีน้ำปลาหวานสักถ้วยหนึ่งนะคะ ก็ทำให้ร่างกายเราดีขึ้นนะคะ ข้อที่2นะคะมะม่วงนะคะมีวิตามินซีสูงจึงช่วยต้านทานอนุมูลอิสระได้เป็นอย่างดีนะคะ ได้เป็นอย่างดีนะคะมะม่วงนะคะ ข้อที่3นะคะมะม่วงมีวิตามิน A วิตามิน C ซึ่งมีส่วนช่วยบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งสดใสเลยนะคะ ให้ร่างกายเราเนี่ยสวยมีน้ำมีนวลนะคะมะม่วงดิบนะคะสรรพคุณของมะม่วงข้อที่4นะคะ ช่วยบำรุงนะ และรักษาสายตา เพราะอุดมไปด้วยวิตามิน A และ เบตาแคโรทีนนะคะ นี่แหละค่ะ เป็นจุดสำคัญที่สุดนะ ข้อที่5เป็นผลไม้ที่มีส่วนช่วยบำรุงร่างกายนะคะมะม่วงดิบนะ ข้อที่6ช่วยทำให้นอนนะคะ นอนแล้วก็ผ่อนคลายและหลับ อย่างสบายยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะคะ เป็นมะม่วงที่ทำให้เรานอนหลับอย่างสบายยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะคะมะม่วงดิบนะคะ ข้อที่7นะคะ ข้อที่7ของเราก็ ช่วยทำให้ร่างกายทำงานเป็นปกติ ปรับสมดุลภายในนะคะ ปรับสมดุลภายในคือในร่างกายที่เราไม่ปกตินะคะ เขาก็จะไปปรับสมดุลภายในของร่างกายเรานะคะ ให้ดีขึ้นนะคะ ข้อที่8ผลม่วงนะคะ ผลมะม่วงดิบนะคะ มีวิตามิน ซีสูงนะคะ จึงช่วยป้องกันและรักษาโรคเลือดออกตามไรควันนะคะ ข้อที่9ช่วย ป้องกันและ นะคะช่วยป้องกันนะคะจะมีและด้วยนะคะและลดความเสี่ยงจากการเกิดโรคมะเร็งต่างๆนะคะโรคมะเร็งต่างๆนะคะข้อที่10ค่ะมีส่วนช่วย ต่อต้านด้านเกิดโรคมะเร็งแล้วนะคะ และมะเร็งลำไส้ด้วยรวมไปถึงนะคะต่อมลูกหมากและมะเร็งปอดมะเร็งเม็ดเลือด โรคมะเร็งผิวหนังเป็นต้นนะคะอันนี้ก็เป็น ย่อๆของไอ้ผลไม้นะคะกับข้อที่11นะคะ ช่วย เยียวยาและรักษาโรคเบาหวานด้วยนะคะด้วยการใช้ใบมะม่วงนะคะจำไว้นะคะใช้ใบมะม่วง15ใบ นำมาล้าง ให้สะอาด แล้วมานะคะเอามาต้ม น้ำสะอาดนะคะ น้ำสะอาด1ถ้วยนะคะ1ถ้วยตวงโดยใช้นะคะไฟอ่อนๆนานๆนะคะ1ชั่วโมงถ้าน้ำแห้งเติมไปเรื่อยๆนะคะเมื่อเสร็จแล้วนำมาตั้งทิ้งนะคะค้างไว้นะคะ1คืนพอเช้าก็นำมานะคะ มารองนะคะเอาน้ำนะคะไว้ดื่มนะคะไว้ดื่มกินทานดื่มวันละประมาณนะคะต่อประมาณ 3-4 วันนะคะ 3-4 วันไม่ใช่ 3-4 แก้วนะคะ 3-4 วันนะคะต่อประมาณ 3-4 วันนะคะแล้วก็จะพูดสรรพคุณนะคะย่อๆของ ประโยชน์สรรพคุณของมะม่วงดิบนะคะค่ะอันนี้เราก็จะพูดต่อนะคะข้อที่2นะคะ ช่วยก็อาการวิงเวียนนะคะศีรษะคลื่นไส้อาเจียนด้วยการรับประทาน ผลสดนะคะผลสดนะคะผลสดนะคะไม่ใช่สุกนะคะขออภัยด้วยนะคะผลสดแล้วก็แก่นะคะลูกแก่ๆแบบนี้นะคะผลสดนะคะเป็นแก่ๆแบบนี้เลยนะจ๊ะนะ เป็นแก่ๆเลยนะคะแล้วก็ข้อ13นะคะช่วยแก้อาการนะคะกระหายน้ำด้วยการรับประทานนะคะผลสดนะคะแก่นะคะแล้วก็ข้อ14นะคะ ช่วยแก้นะคะอาการร้อนในด้วยการรับประทานนะคะ ผสมนะคะผสมเขาบอกผสมอะมะม่วงนะคะผลมะม่วงนะคะค่ะช่วยแก้อาการร้อนในด้วยการรับประทานผลนะคะมะม่วงนะคะทานเข้าไปนะคะมันก็จะช่วยให้ร่างกายนะคะจากการร้อนในดีขึ้นนะคะข้อ15ช่วยแก้โรคคอตีบนะคะ ด้วยการใช้เปลือก ของนะคะใช้เปลือกนะคะของลำต้นมะม่วงมาต้มรับประทานนะคะมาต้มรับประทานนะคะเปลือกนี่ค่ะนี่อันนี้เปลือกตรงนี้นะคะเอามาต้มรับประทานนะคะอันนี้ก็ช่วยได้นะคะช่วยได้เลยจ้ะข้อ16แก้ แก้หลายอย่างนะคะแก้ซางนะคะตาลขโมยของเด็กนะคะด้วยการใช้ใบมะม่วงนะคะพอประมาณนะคะนำมาต้มรับประทานนะคะนี่ค่ะก็เป็นผลประโยชน์นะคะของมะม่วงเรานะมะม่วงมีประโยชน์อย่างไรนะคะมีประโยชน์หลายอย่างนะคะหลายอย่างนะคะ ก็มีประโยชน์นะคะทั้งเป็นวิตามินนะคะช่วยป้องกันเยอะแยะไปหมดเลยจ้ะค่ะมีประโยชน์นะคะเปลือกก็เอามาทำได้นะคะค่ะนี่มะม่วงผลประโยชน์ของมะม่วงนะคะแก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อได้ด้วยนะคะเอามาต้มน้ำดื่มนะคะให้เรียบร้อยนะคะนี้เราจะบอกคร่าวๆไปนะคะ ช่วยแก้อาการนะคะอันนี้เราจะรวมหมดเลยนะคะ34ข้อนะคะช่วยอาการรับประทานนะคะ รับประทานอาหารให้อร่อยนะคะด้วยการรับประทานผลมะม่วงนะคะให้อร่อยนะคะอันนี้ก็เป็นประโยชน์นะคะประโยชน์ของมะม่วงนะคะข้ออันนี้เราก็จะบอกไปคร่าวๆเลยนะคะว่ามันจะเหมือนกันนะคะแก้นะคะน้ำต้มนะคะ ต้มนะคะในใบมะม่วงสดนะคะ15กรัมนะคะใช้ล้างนะคะบาดแผลภายนอกนะคะ ภายในภายนอกได้นะคะ ต้มน้ำเก็บไว้นะคะต้มน้ำนะเก็บต้มน้ำใบมะม่วงนะคะเก็บเอาไว้นะคะ15 กรัมนะคะพอเอามาใช้ล้างแผลนะคะล้างแผลที่เราเป็นภายนอกนะไม่ใช่ภายในนะคะภายนอกนะคะแต่ภายในมันก็ดื่มได้นะคะที่พูดไปแล้วนะคะผลมะม่วงนะคะมันมีประโยชน์หลายอย่างนะคะช่วยร่างกายเรานะคะเยอะแยะไปหมดเลยนะคะคุณประโยชน์ของเขานะคะมีเยอะมากนะคะมีเยอะมากเลยนะคะอันนี้เราก็บอก คุณประโยชน์ของเขานะคะมัน มีมากมายนะคะ ช่วยได้หลายอย่างนะคะผลดิบนะคะแก้ท้องอืดท้องเฟ้อก็ได้นะคะเนี่ยนะคะตรงนี้หรือว่าจะบดให้เป็นผงนะคะ เป็นผงเป็นเส้นนำมารับประทานก็ได้นะคะมะม่วงนี้นะคะอันนี้เราบอกคุณประโยชน์ของมะม่วงนะคะมันมีหลายอย่างมะม่วงดิบนะคะเราเอาประโยชน์นะคะสรรพคุณของมะม่วงดิบนะคะมาบอกเอาไว้นะคะทำไมเราถึงต้องทำเราต้อง ศึกษาเกี่ยวผลไม้นะคะเพื่อที่จะต้องให้ร่างกายเราของเราดีขึ้นนะผลไม้อะไรก็แล้วแต่มันมีประโยชน์หมดนะคะถ้าเรารับประทานขึ้นไปแล้วมันมีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะก็รับประทานเลยค่ะแล้วเราก็ไปศึกษานะคะหาประโยชน์ของใน Google นะคะใน Google นะคะไปดูว่าประโยชน์ของผลไม้ชนิดนี้นะคะเป็นอย่างไรผลไม้นี้ช่วยอะไรเราได้ผลไม้นี้นะคะช่วยในการที่ฟื้นฟูนะคะร่างกายของเราให้ดีขึ้นหรือเปล่านะคะอันนี้เป็นประโยชน์นะคะเป็นประโยชน์ที่ดีที่สุดเลยนะคะผลประโยชน์แล้วเราก็จะมานำนะคะผลประโยชน์ดีๆนะคะจากมะม่วงหรือว่ามะม่วงสุกและผลไม้อื่นๆนะคะที่เราจะเอามาแนะนำนะ อาจจะเป็นแบบผลไม้สตรอเบอรี่แต่เราไม่มีของจริงนะคะ แล้วก็จะเอานี่นะคะตัวอย่างตัวนี้นะคะสตรอเบอรี่แบบนี้นะคะเราก็จะมาพูดภายหลังนะคะจะตอนนี้นะคะเราก็เอาสิ่งดีๆนะคะมาให้ท่านผู้ชมนะคะดูแลรักษาสุขภาพเราด้วยนะคะน้าส้มเองก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะคะแต่ก็อยากจะเอาสิ่งดีๆนะคะมาพูดคุยนะคะกับเพื่อนๆนะคะหรือท่านผู้ชมนะคะให้รับทราบนะคะว่า ตอนนี้มันมีโรคภัยไข้เจ็บร้ายแรงมากนะเราก็จะวิธีใดที่ช่วยป้องกันให้ร่างกายเราดีขึ้นนะคะเราก็ทำไปค่ะถ้าเราอยู่บ้านเนาะเราอยู่บ้านเราก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันแล้วบอกต่อซึ่งกันและกันนะคะต่อไป น้าส้มก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะมีสุขภาพแข็งแรงเดินทางไปไหนก็ขอให้มีสิ่งดีๆมาในชีวิตปราศจากโรคภัยไข้เจ็บและโรคที่ร้ายแรงโรคโควิดนะคะปัจจุบันนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะบ๊ายบายไปแล้วนะคะค่ะสวัสดีค่ะ